ยกกันหน่อยนะคะโหน่ารักมากเลย <laughs> มองไปต้องสะดุดลูกกระตา9 นาฬิกาองศาพอดีพอดี เป็นพระเอกช่องไหนละคนนี้ ต้องกี่ทีดูดีทุกลีลา มองตรงไปดูไกลๆยังน่ารัก อยากจะตักเปอารักได้บ่นา มองข้างซ้ายใจน่าเด็ดบ่แต่กา มองลิขวามาริโอโอไมก็ อปัดโทษโทษโทษโอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจัดเลย ใจก็อายคือเทพบุตรแต่กา อปัดโทษโทษโทษโอ้โหมันน่าควงไผ่มา เสียอารมณ์คมใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมามาทำใจอีมันได้จะใด ยกกันหน่อยแล้วว้า แดนเซอร์กิติมาศักดิ์นะคะน่ารักมาก มาเต้นด้วยกันหน่อยไหมคะเชิญเลยค่ะ มาทำใจอีใจอีบดีนะจ๊ะ หูกันนะว่าทำอีน้องเสียใจ มีแฟนเสร็จแล้วหูก็มันเสียดายใจแยกจะใดก็ใจน้องนะ อาปัดโทษโทษโทษโอ้โหมันน่าควงไผ่มา เสียอารมณ์คมใจบ่จ้องตาไอ้ควงแฟนมามาทำใจอีมันได้จะใด ปัดโท ว้าว
เจ๊วันดี
เจ๊วันดีเป็นไงบ้างคะกิจการ
รุ่งขึ้นก็คนแน่นมากเลยค่ะ รอ2 ชั่วโมงค่ะ แต่จำปาดะกับสาเกเราจะมีแค่ช่วงเข้าพรรษาค่ะ เข้าพรรษาถึงออกพรรษา ทีนี้ก็รอ2 ชั่วโมงแล้วขอโทษ
ไม่ทันเลย
ค่ะ ขอโทษลูกค้าด้วยที่ให้รอค่ะ ต่อไปนี้ก็อยู่ริมถนนแล้วค่ะ หาง่ายค่ะ
หาง่าย
อะไรมาก
เดี๋ยววันนี้น้ำมันทอดกล้วยทอดน้ำมันมะพร้าวอย่างดี
ต่อสุขภาพ
ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
เป็นกล้วยทอดหลงทางค่ะ มาแล้วต้องวนเวียนมากันอีกแล้ว
มากันใหม่ค่ะมากันใหม่
ไม่ใช่ค่ะ ทานแล้วอร่อยต้อง
หลงรักด้วยหลงรักเลย
ทอดแต่เช้ากรอบไปถึงอีกวันหนึ่งเลย
อร่อย
อร่อยเจ๊กุ้งค่ะออกรายการเป็นไงน้องๆ ได้ข่าวว่าน้องๆ ข้ามเพศของเราเนี่ยดังระเบิดระเบ้อคนเข้าคิวมาดูเลย
ค่ะ มีที่ว่าลูกค้าที่ดูรายการออกไปนะคะ ก็ทั้งมาดูทั้งน้องๆด้วย แล้วก็มาทานอาหารที่ร้านด้วย
แต่น้องๆเขา happy ไหมคะ
ใช่ค่ะ entertain ลูกค้าดีมากลูกค้าชอบมี2 สาขานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลาดพร้าว130ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่หลังรามที่หนึ่ง
ที่เดิม
ค่ะที่เดิม เปิดตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง5 ทุ่มค่ะ
นั่นคือราชา
เมี่ยงปลาเผา
เจ๊กุ้งฮะแล้วอันนี้ใครฮะผัวเจ๊เหรอฮะ
ฮะ
อันนี้นักร้อง นักร้องลูกทุ่งว่าทำไมเอ๊ะพาผัวมาไม่เปิดตัวเลยอ่ะนักร้องครับ
เมื่อกี้ก็เลยตำกับเขาเธออร่อยไหม
อร่อยครับ
ตำกับจะไปกิน
นี่เมียผมครับเมียผม
คนนี้เป็นเมียเขาแต่เขาอ่ะคือเมียฉัน
ไอตัวเล็กหาทางไปไม่ได้หรอก
โอ้โห
พี่นาไฮโซ
คุณนายตำรวจคุณนายตำรวจ
ทหารค่ะทหาร
ทหาร
เปลี่ยนเรานิดนึง
ไม่อยากเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ
ใช้เวลา
ครับ
ใช้เวลาขัดเพชร
เอา
เวลาขัดเพชรมาขายอาหารดีกว่า
อร่อย
ยอดเลย
หลังการบินไทยนะ
ของเราจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำซี่โครงหมูไข่ต้มยางมะตูมค่ะมีผักบุ้งทอดกรอบอะค่ะค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นข้าวหมูแดง
ตอนนี้เป็นข้าวหมูแดงแล้วก็ออกงานนอกทุกอย่างมีทุกอย่างเลยค่ะ
ขายดีนะพี่
ขายดีมากค่ะแล้วก็เวลาลูกค้ามาเนี่ยเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งร้องเพลงเพลงหนึ่งค่ะ
โอ้โห
เสียงดีร้องดีจริงร้องดีจริงก็เลยไม่ให้ร้อง
อย่างนี้ค่ะวันนี้ทุกคนมาแล้วก็เรารู้นะคะว่าทุกคนเหนื่อยมากก็เลยเชิญมาวันนี้เพื่อจะมานั่งพักผ่อนนั่งเมาส์มอยเรื่องเพชรเรื่องพลอยกันนิดนึงแต่ละคนมาวิบวับนะคะดูน้องๆเล่นเกมดีกว่าเกมต่อไปรับรองว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากเล่นแต่อีกฝ่ายหนึ่งน่ะไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
เกมอะไร
ทำไมอ่ะพี่หมวย
มันเป็นเกมอะไรเจ๊หมวย
เพราะว่ามันเป็นเกมยิ่งดูดยิ่งเสียว
เดี๋ยวคุณเป็นคนที่อยากเล่นหรือไม่อยากเล่น
ไอเนี้ยไม่อยากเล่นไอเนี้ยอยากเล่นมาก
ไม่ได้
ต้องยานิดนึง
แจ็คขอไว้ค่ะบอกว่าวันนี้ถ้าให้สาธิตเนี่ยแจ็คอยากสาธิต
กับเจ๊แหม่ม
เจ๊ก็แหละเจ๊ว่า
แกก็จะแล้วมา
อันนี้สาธิตนะสาธิตนะ
นี่เกมอย่างนี้
ดูนะดูนะดูเข้าไปเรื่อยเอาให้เหลือสั้นสั้นที่สุด
เหลือไม่เหลือเลย
เหลือไม่เหลือเลยเหลือไม่เหลือเลยเอา แจ็คแพ้แจ็คยอม
เหลือแค่ไหนเอามาวัด
คล้ายๆพี่แจ็คลำ
แล้วก็วัด
มากเลย
ไม่คนนึงเขามีผัวแล้วไม่กล้าเล่น
กล้าใช่ไหม
คนนี้ไหมอ่ะคนนี้ดีกว่า เอาคนนี้
ลองดูจะหาว่ามันไม่กล้าไอตัวเนี้ยตัวเอาจริง
เคยรู้สึกไหม เหมือนถูกใครมองอยู่ พอหันไปดู ก็ไม่เห็นมีใคร เหมือนมีเสียงกระซิบ คำหวานผ่านลมมาใกล้ใกล้ เหมือนหัวใจถูกติดตามด้วยใคร คนหนึ่ง ถึงมองหาไม่เจอแต่อยากให้เธอรู้ว่ามี อยู่ใกล้ๆเธอนี้มีชื่อว่าความคิดถึง ส่งไปจากใจฉันที่แอบรักเธอมาพักหนึ่ง สิ่งที่เธอรู้สึกถึง คือความรัก จากฉัน วันนี้คนทั้งโลกได้เป็นพยานแล้วนะครับ
อ้าวมาสนุกกันต่อครับพี่น้อง
พบกับพี่ป้าต่อจังหวะ
ขอเชิญ ขับรถขายแมลงหาเงินแต่งเมียจัดไปอย่าให้เสียอย่าให้ผู้สาวคอยนานติดไฟนีออนสีชมพูทั้งคันสเตอริโอครบคันเปิดดังลั่นข้างทาง หน้าผับหน้าบาร์พัทยาก็ทมต่างอำเภอตจวพี่น้องเรามีมากมายทอดให้ฟ้ารังเอาไปนั่งกินแกล้มไว้ทอดให้คนไทยแกล้มกับเหล้าแกล้มกับเบียร์ What kind of insect this is man สดิ้งแม่เป้งตั๊กแตน What kind of insect this is จีโปมจีหลอจีนูนจีนาย What kind of insect this is รถด่วนแม่เป้งจักรจันรถขายแมลงบางคันเกียรติโมก็มี ทอดขายหนา ขายแมลงแต่งเมียครับพี่น้อง อ้าวเจอกันจังหน่อย เฮ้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 
ครับ